สวัสดีครับ พบกันเลยนะครับ เรียนฟรีกับพี่ Napat ก่อนอื่นต้องขอบคุณน้องๆนะครับ ที่ติดตามและ inbox ส่งกำลังใจมาให้นะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีให้กับพี่ Napat นะครับ ก็สัญญาว่าจะตั้งใจทำคลิปดีๆ แล้วก็เตรียมเนื้อหาที่เหมาะสมกับน้องๆนะครับ ในการที่จะช่วยในการกระชับเวลาในการอ่านหนังสือ และอธิบายให้เกิดความเข้าใจในการเรียนวิชาชีววิทยามากขึ้นนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง membrane structure and function ก็คือโครงสร้างของเยื่อหุ้มแล้วก็หน้าที่โครงสร้างของเยื่อหุ้มเซลล์นะครับ หนึ่ง ประกอบด้วยฟอสโฟลิปิดจะมี สอง ชั้นเราเรียกว่า bilayer ซึ่งฟอสโฟลิปิดรูปร่างก็จะมีส่วนที่เป็นส่วนหัว คือส่วนชอบน้ำแล้วก็ส่วนที่เป็นส่วนหาง ตัวนี้จะไม่ชอบน้ำส่วนประกอบต่อมาก็คือจะมีพวกโปรตีนนะครับที่มันฝังอยู่ระหว่างฟอสโฟลิปิดตัวนี้เราเรียกว่า integral protein กับส่วนที่เป็นบริเวณผิว ตรงนี้ส่วนที่เป็นผิวตรงนี้ เราจะเรียกว่า peripheral protein เดี๋ยวส่วนหน้าที่เดี๋ยวพี่จะพูดให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าหน้าที่มันค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นคาร์โบไฮเดรตทำหน้าที่อะไรบ้างหนึ่งก็คือเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันนะครับสองจดจำและสื่อสารระหว่างเซลล์ และ สาม ก็คือเป็นพื้นฐานของพวกหมู่เลือด เอ บี โอ นะครับ ถัดมาครับเป็นพวก extracellular matrix นะครับ หรือว่า อี ซี เอ็ม พวกนี้ก็จะเป็นพวกคอลลาเจน พวกอิลาสตินนะทำหน้าที่ในการยืดหยุ่นนะครับ ให้เซลล์มีความยืดหยุ่น ไกลโคลิปิดก็คือคาร์โบไฮเดรตบวกด้วยลิปิดนะครับ ที่มันฝังเข้าไปตรงนี้ มีไกลโคโปรตีนนะครับ ก็คือตัวที่เป็นคาร์โบไฮเดรตจับกับโปรตีน peripheral protein เป็นโปรตีนที่ไม่ได้ฝังอยู่ใน lipid bilayer แล้วก็จะมีคอเลสเตอรอลนะครับที่แทรกอยู่ พวกนี้จะพบเฉพาะในเซลล์สัตว์ ป้องกันไม่ให้ไฮโดรคาร์บอน ส่วนที่เป็นหางของฟอสโฟลิปิดนะครับ อัดแน่นจนเกินไป ทำให้เซลล์นะยังคงรูป แม้ว่าอุณหภูมิจะเปลี่ยนไป แบบจำลองโครงสร้างของเยื่อหุ้มเซลล์ เขาจะเรียกว่า Fluid Mosaic Model Fluid ก็คือส่วนที่เป็น lipid bilayer นะครับ ที่มีลักษณะคล้ายของเหลวเคลื่อนที่ไปมา ส่วนโมซาอิกก็คือพูดถึงโปรตีนนะครับ ที่มันฝังอยู่ระหว่างชั้นของ lipid bilayer โปรตีนแต่ละชิ้นก็แตกต่างกัน ทีนี้เรามาดูหน้าที่ของโปรตีนแต่ละชนิดนะครับ ที่อยู่ในเยื่อหุ้มเซลล์ ตัวที่ หนึ่ง ก็คือ Channel Protein จะมีลักษณะเป็นรูนะครับทำหน้าที่ยอมให้โมเลกุลขนาดเล็กพวกนี้นะครับ หรือไม่ก็เป็นพวกไอออนเนี่ยผ่านเข้ามาในเยื่อหุ้มเซลล์ ยกตัวอย่างเช่นพวก Channel Sodium หรือว่าเป็นพวกคลอไรด์ตัวที่ สอง ก็คือเป็นพวก Carrier Protein ก็คือโปรตีนที่เป็นตัวพา ตัวนี้จะมีคุณสมบัติมีความจำเพาะในการนำเข้านะครับ ตัวที่ สาม เป็นพวก Recognize Protein ก็เป็นโปรตีนที่มีการจดจำนะครับ จัดเป็นพวกไกลโคโปรตีนก็คือมีส่วนของคาร์โบไฮเดรตจับอยู่ พวกนี้จะเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกัน ตัวที่สี่นะครับจะเป็นพวก receptor protein โปรตีนตัวนี้จะมีลักษณะที่จำเพาะในการจับกับโมเลกุลนะครับ ตัวที่ ห้า ก็คือพวกเอนไซม์โปรตีน ก็จะเป็นพวก catalase พวกนี้ก็จะเกี่ยวข้องการเร่งปฏิกิริยานะครับ และตัวสุดท้ายก็จะเป็นพวก junction protein ก็คือเป็นพวก tight junction ทำหน้าที่ในการเชื่อมระหว่างเซลล์ให้ยึดติดกัน ภาพนี้จะเป็นภาพรวมระหว่างเซลล์สองชนิดนะครับ แล้วก็จะมีโปรตีนที่แทรกอยู่ จะเห็นได้ว่ากรอบสีขาวก็คือหน้าที่ของโปรตีนแต่ละชนิดนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็นโปรตีนที่เป็นเอนไซม์ ตัวนี้เป็นตัวเชื่อมระหว่าง cytoskeleton กับ extracellular matrix หรือไม่ก็ทำหน้าที่การส่งสัญญาณนะครับ เป็นพวก receptor ครับแล้วก็เป็นพวก transport ก็คือพวกขนส่งก็จะมี สอง ชนิด พวกที่เป็น channel หรือไม่ก็จะเป็นแบบตัวพา พวกที่เป็น junction ก็คือพวกที่แบบเชื่อมระหว่างเซลล์สองตัวใช่ไหมให้ยึดติดกัน พวกไกลโคโปรตีนนะครับทำหน้าที่ในการจดจำเซลล์ ตรงนี้พี่ก็สรุปมาให้เพิ่มนะครับ คือหน้าที่ของเยื่อหุ้มเซลล์ทำหน้าที่อะไรบ้าง หนึ่งก็คือห่อหุ้มเซลล์ให้มีรูปร่าง เป็นตัวกั้นขอบเขตของเซลล์ ไม่ให้ของเหลวจากข้างนอกเข้ามาง่ายๆ หรือว่าของเหลวจากข้างในออกไปข้างนอก ควบคุมการส่งสาร เป็นตัวรับสัญญาณภายนอก และติดต่อระหว่างเซลล์ทำหน้าที่เป็น enzyme function ยึดเกาะระหว่าง cytoskeleton และสุดท้ายก็คือควบคุมประจุไฟฟ้านะครับส่วนคำว่าโมซาอิกหมายถึงตัวที่เป็นโปรตีนแต่ละชนิดที่ฝังอยู่ใน fluid นะครับ Plasma membrane จะมีคุณสมบัติเป็นเยื่อเลือกผ่าน ถ้าดูจากภาพเห็นไหมก็จะมีแบบสารหลายชนิดนะครับ ที่พยายามที่จะเข้าไปในข้างในเซลล์แล้วออกมาข้างนอก หนึ่งก็คือสารที่มีขนาดเล็กหรือไม่มีประจุ อย่างเช่นพวกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกซิเจน พวกกลีเซอรอลและแอลกอฮอล์นะครับ สามารถเคลื่อนที่ผ่าน membrane ได้อย่างอิสระตามความเข้มข้นนะครับ จากสูงไปต่ำเพราะว่าสารพวกนี้มันไม่มีขั้วครับ ก็จะสามารถเคลื่อนที่เข้าไปได้อย่างอิสระ ตัวที่สองนะครับ น้ำสามารถเคลื่อนที่ผ่าน membrane ได้โดยอาศัยช่องโปรตีนที่เรียกว่า aquaporin นะครับ พวกนี้จะพบมากที่บริเวณเซลล์ของไต ตัวที่สามนะครับ พวกไอออนหรือพวกประจุ polar โมเลกุลก็คือพวกที่มีขั้วนะครับ อย่างเช่นพวกกลูโคสกรดอะมิโนพวกนี้จะสามารถผ่านเข้าไปโดยอาศัยพวก carrier protein ก็คืออาศัยโปรตีนตัวพา อย่างเช่นพวกนี้นะครับ ต้องอาศัยพวกโปรตีนตัวพา ตัวที่สี่ก็คือ bulk transport การขนส่งสารที่มีขนาดใหญ่ อย่างเช่นพวกนี้ครับ macromolecule พวกคาร์โบไฮเดรตหรือว่าก้อนโปรตีนขนาดใหญ่พวกนี้จะเข้าหรือออกโดยการขนส่งแบบลักษณะเฉพาะ เราเรียกว่า endocytosis หรือ exocytosis ก็ได้นะครับ ตารางนี้เปรียบเทียบการขนส่งสารเข้าออกเซลล์ครับ กลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มที่ไม่ต้องการพลังงาน ได้แก่ diffusion ก็คือการแพร่ ทิศทางการแพร่ก็คือความเข้มข้นจากสูงไปความเข้มข้นที่ต่ำกว่า ตัวอย่างเช่น การขนส่งพวกไขมัน พวกที่เป็นก๊าซหรือว่าโมเลกุลที่มันละลายได้ในไขมัน ตัวที่สองก็คือการขนส่งแบบอาศัยตัวพา อันนี้ทิศทางก็จะคล้ายๆกันครับ จากความเข้มข้นสูงไปยังความเข้มข้นที่ต่ำกว่า คืออาศัยช่องโปรตีน หรือไม่ก็อาศัยตัวพาในการนำเข้า เช่น การขนส่งพวกน้ำตาลครับ หรือพวกกรดอะมิโน กลุ่มที่สองนะครับ ก็คือกลุ่มที่อาศัยพลังงานครับ เช่นพวก Active Transport การเคลื่อนก็คือจากความเข้มข้นต่ำไปยังความเข้มข้นที่สูงกว่าครับ แล้วก็อาศัยตัวพา ส่วน Bulk Transport นะครับ ก็เป็นการขนส่งออกเซลล์หรือข้างในเซลล์ อันนี้อยู่ในรูปร่างของ Vesicle นะครับ ส่วนใหญ่เป็นพวก Macromolecule ก็คือโมเลกุลขนาดใหญ่ สำหรับ อี พี ถัดไปพี่จะพูดถึงรายละเอียดการขนส่งของสารแต่ละชนิด เช่นเคยครับ คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดยหนังสือของพี่เองครับ สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ครับ ตามหนังสือที่ขึ้นไว้นะครับ ฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ